นะครับนอกจากประเด็นผลสำเร็จที่ได้จากการประชุมแล้วก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ไทยจะได้แสดงซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความหลากหลายให้กับผู้แทนนานาประเทศได้สัมผัสนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของการนวดแผนไทยนะครับ เรื่องของฝีมือแรงงานที่เขาเอาหมอนวดเนี่ยไปบริการให้กับผู้นำแล้วก็ผู้แทน ยี่สิบ ประเทศ ซึ่งก็รวมถึงสื่อมวลชนต่างชาติได้ผ่อนคลายกันด้วยนะครับ
ใช่ ไม่เฉพาะเรื่องของการนวดเท่านั้นนะคะ
อืม
เรียกว่าของดีของไทยมีเยอะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแสดงการจำลองประเพณีลอยกระทง ก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องของความเป็นไทยให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการประชุมครั้งนี้ได้รู้จักมากยิ่งขึ้น และจากผลของการทำการประชุมให้เป็นเอกลักษณ์เนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดนายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ก็โพสต์คลิปวิดีโอ รวบรวมบรรยากาศการประชุมผู้นำเอเปกในประเทศไทยลงอินสตาแกรมพร้อมกับเพลงประกอบเป็นเพลงไทยด้วยค่ะ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็
เนี่ยแหละค่ะ เป็นคลิปที่นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นำมาโพสต์ใน ไอ จี นะคะ แล้วก็มีข้อความเรื่องของผลการประชุมเรื่องการค้าระหว่างกัน แต่ที่น่าสนใจคุณผู้ชมได้ยินไปแล้วบทเพลงคุณรู้จักหรือเปล่า
รู้จักสิครับ
คุณเป็นวัยรุ่น
เต้นได้ด้วยครับ แต่ว่ายังไม่อยากจะโชว์
<laughs> อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเพลงฮิตมากในประเทศไทยแล้วก็วัยรุ่นโดยเฉพาะดาว
<laughs> ครับ
ติ๊กต็อก ทุกคนจะต้องเต้นเป็นแน่นอน
อ่า
และเพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบในคลิปวิดีโอของผู้นำสิงคโปร์ค่ะ เป็นเพลงเฮอร์ไมโอน้องของคุณอูนชนิสราวงดีประสิทธิ์นะคะ เป็นเพลงฮิตสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ พอไปดูในคอมเมนต์ปรากฏว่ามีคนเข้ามาชื่นชม ชื่นชมทั้งตัวผู้นำและก็ชื่นชมบทเพลงเป็นจำนวนมาก รวมถึงตัวคุณอูนเองเจ้าของบทเพลงเข้าไปขอบคุณนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าเขาเนี่ยกำลังจะเดินทางไปติดต่อธุรกิจที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วงนี้พอดีเลยค่ะ
อ่านะครับ ไปดูทางด้านผู้นำฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ เอมานูเอล มาครอง ประธานาธิบดีของฝรั่งเศส พร้อมกับคณะสื่อมวลชนจากต่างประเทศเนี่ยไปเยี่ยมชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือว่าวัดโพครับ มีพระเทพวัชราจารย์ หรือว่าเจ้าคุณเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นผู้นำชมสถานที่สำคัญภายในวัดนะครับ ผู้นำฝรั่งเศสได้เข้าพบพระเทพวชิระโมลี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่พระอุโบสถ แล้วก็มีการบันทึกภาพพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลและเข้าชมพระวิหารพระพุทธไสยญาติหรือว่าวิหารพระนอนนะครับ มีการไปตักบาตรสตางค์เพื่อความเป็นสิริมงคลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะ ถ้าพูดถึงนวดโดยเฉพาะนวดแผนไทยที่นำไปนวดและสปาให้กับผู้นำและตัวแทนสื่อมวลชนที่ศูนย์สิริกิติ์ใครได้นวดก็จะชอบแล้วก็ประทับใจไปตามๆกันค่ะ แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านนวดเหมือนกัน ได้รับเสียงสะท้อนกลับมานะคะว่าการนวดตอนนี้ถึงแม้ว่าต่างชาติชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวจะสนใจ แต่ก็มีปัญหา เพราะที่ผ่านมาขาดการประชาสัมพันธ์การสนับสนุนแรงงานไทยที่มีฝีมือด้านการนวด ทั้งๆที่ตัวชี้วัดก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยการนวดสามารถสร้างรายได้ปีละ ห้าหมื่น ล้านบาท ไปพูดคุยกับคุณปราณีสุวรรณกุลนะคะ อาชีพหมอนวดกำลังสาธิตการนวดไทยคลายเส้นที่ช่วยเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเป็นหนึ่งในตัวอย่างหมอนวดที่มีฝีมือค่ะ การันตีด้วยใบประกาศนียบัตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ แต่ว่าเธอเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเธอหลายคนเนี่ยเลือกที่จะไปนวดที่ต่างประเทศ เพราะว่าค่าแรงบ้านเราถือว่ายังน้อย และก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควรค่ะ
จากประเทศไทยเนี่ยค่ะรายรายวันที่ได้อยู่ก็หมายถึงว่าจะประกันมันอยู่ที่อ่าวันละสามร้อยค่ะก็หมายถึงว่าก็พอทานข้าวแล้วก็หมายถึงว่าส่วนเก็บนี้ก็ ยังไม่มีเก็บเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอไปทำงานต่างประเทศเนี้ยค่ะก็คือว่า รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือว่า สามารถที่จะเลี้ยง ไว้สำหรับใช้จ่ายตัวเองแล้วก็สำหรับที่จะเก็บแล้วก็ส่งกลับมาที่บ้านแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้สร้างอ่าสร้างบุญได้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะเราทำอาชีพนวดเป็นหลักถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราก็อยากทำในไทยมากกว่าไหมพี่หรือว่าหรือว่ายังไงถ้าถ้าถ้าไปต่างประเทศคือเงินมันจูงใจมากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการรายได้เพิ่มเป็นเท่าตัวนะคะหรือว่าสองเท่าตัวเนี่ยค่ะ ก็สมควรที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศแต่ถ้าในกรณีที่เราแบบว่าสมถะเรียบง่ายนะคะก็คือว่า แบบว่ามีรายได้พอเพียงแล้วก็เลี้ยงตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่เมืองไทยก็ได้ค่ะ
ไปถามจากคุณพิทักษ์โยธานะครับเป็นเจ้าของร้านนวดจารวีสปาแอนด์มัสซาจชี้ว่าแม้บ้านเราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศได้แต่ว่าตัวเลขของกลุ่มต่างชาติที่มาใช้บริการร้านนวดถือว่ายังน้อยนะครับจากเดิมที่ก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยต่างชาติร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีเพียงร้อยละ ห้าสิบ ครับปัจจัยแรกมาจากภาครัฐขาดการประชาสัมพันธ์ที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบจริงจังนะครับอย่างเช่นหนังหรือว่าซีรีส์นะครับขณะเดียวกันเมื่อมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ร้านนวดก็เป็นสถานที่แรกที่ถูกสั่งปิดครับ
ซึ่งอดีตที่ผ่านมาคนก็ใช้บริการ มากพอสมควรนะแต่ถ้าทางภาครัฐสนับสนุนในส่วนนี้นะครับ จะมีลูกค้าต่างประเทศนะฮะนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาใช้บริการมากขึ้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งที่ผ่านมามีแค่ สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มาใช้บริการร้านนวดนะครับแต่ถ้าภาครัฐสนับสนุนนะฮะจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มรากหญ้านะฮะพนักงานนวดร้านนวด เอส เอ็ม อี นะฮะกลุ่มรากหญ้าต่างๆเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์
อย่างที่คุณอนุชาบอกนะคะว่าก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยธุรกิจการนวดสปาในไทยสร้างเม็ดเงินเป็นฐานของเศรษฐกิจปีนึงเนี่ยค่ะค่ารายได้ที่เกิดขึ้นจากการนวดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท แต่โควิด สิบเก้า ก็ทำให้ร้านต่างๆทยอยปิดไปเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้ว แต่หลายคนแบกรับภาระหนี้ไม่ไหวก็ต้องปิดไปก่อนหน้านี้ค่ะ